สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 20 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ สื่อเผยผีวางฮาแลนด์ร่วมงานโดซีซั่นหน้า โดยงานที่ทางดีเอ็กซ์เพรสและผมสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายหนึ่งรายงานมาว่าทางนารุอมนะฮะนายใหญ่ของทางแมนยูตั้งใจจะคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าของทางดอร์ทมุนด์มาประสานงานกับทางคริสเตียโน โรนัลโดในซีซั่นหน้า โดยแข้งทีมชาตินอร์เวย์นั้นถือเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายสโมสรดังของยุโรปหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงแถวหน้าของวงการลูกหนังอยู่ณเวลานี้ โดยปีศาจแดงเพิ่งจะดึงตัวคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมในรายการนี้ด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมกับทางออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปี ซึ่งออกสตาร์ทได้อย่างดีเยี่ยมทำไปแล้ว 4 ประตูจากทั้งหมด 3 เกมแรกที่ลงสนาม โดยการได้แข้งวัย 16 ปีรายนี้มาร่วมทีมทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแมนยูนั้นจะล้มแผนจะเสริมกองหน้าคนใหม่ หลังจากที่มีข่าวพัวพันกับทางฮาแลนด์มาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะฮะสื่อดังของอังกฤษนั้นได้เผยมาว่าแมนยูยังต้องการตัวฮาแลนด์คนนี้มาเสริมในแดนหน้า โดยหวังว่าจะให้เขาคนนี้มาประสานงานกับทางโรนัลโด ในแนวรุกของทีมซีซั่น 2022 ถึง 2023 ซึ่งทางเอสันคาวานี่จะหมดสัญญากับทีมไปพอดิบพอดี โดยฮาแลนด์นั้นยังออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไปทั้งหมด 9 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 7 เกมทุกรายการ โดยมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวนั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 68 ล้านปอนด์หลังจบฤดูกาลนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางฮาแลนด์นะฮะก็มีโอกาสจะย้ายซบไปที่แมนยูอย่างแน่นอน ซึ่งนายใหญ่โซชานั้นก็บอกว่าต้องการตัวเขาเป็นอย่างมากเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทำไมไม่ได้สักที โซชาโวยโรนัลโดควรได้ 2 จุดโทษในเกมบุกเฉือนเวสต์แฮมไปแล้ว 2-1 นัดเมื่อวานนี้ โดยงานนี้ทางผมทางนารุอมนะฮะกุนซือของทางแมนยูไม่เข้าใจว่าทำไมทีมไม่ได้จุดโทษจากจังหวะคริสเตียโน โรนัลโดโดนทำฟาวล์แบบชัดๆถึง 2 ครั้ง ซึ่งเกมเฉือนชนะเวสต์แฮม โดยทางนารุอมนะฮะผู้จัดการทีมของทางแมนยูกล่าวหลังจบเกมชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 2-1 ในศึกฟุตบอลอังกฤษเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาที่ลอนดอนสเตเดียมมาว่าวันนี้แมนยูนั้นสมควรชนะเพราะสร้างโอกาสในการยิงประตูได้มากมายกดดันเวสต์แฮมได้ดีและควรจะได้จุดโทษกันอีกด้วยหลังจากที่โดนนำลูกทีมก็ตอบสนองได้ดีการเล่นในลอนดอนสเตเดียมก็เป็นบรรยากาศที่ยากจริงๆนะ ส่วนการที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดโดนทำฟาวล์หลายครั้งในเขตโทษแต่กลับไม่ได้จุดโทษไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นจุดโทษที่ชัดเจนถึง 2 ครั้งเหมือนกับว่านักเตะเวสต์แฮมนั้นเป็นกำแพงหินที่ทางโรนัลโดนั้นวิ่งเข้าไปชน ที่สำคัญดีใจกับทางเจสซี่ลินการ์ดเป็นอย่างมากที่ยิงประตูสำคัญได้เพราะเขาคนนี้มีช่วงเวลาแย่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางยังสบอยแต่เขาก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอนักเตะที่มีผลงานขึ้นๆลงๆแบบนี้ก็จะต้องอยู่กับมันและก็เรียนรู้จัดการกับมันโดยก่อนหน้านี้เขาคนนี้ทำผลงานได้อย่างแย่มากๆเลยนะแต่วันนี้ก็มาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้ง ส่วนจังหวะยิงจุดโทษของมาร์คโนเบิลนั้นในช่วงท้ายเกมโซชาได้กล่าวมาว่าได้เห็นโนเบิลยิงจุดโทษมาหลายครั้งซึ่งก็คิดไว้แล้วว่าคงได้แต้มเดียวอย่างแน่นอนแต่บางครั้งที่โชคเข้าข้างและบางครั้งมันอยู่ตรงข้ามกับเขาแต่ก็เชื่อมั่นในตัวของดาบิด เด เคอาเพราะเขาเคยเซฟจุดโทษให้เห็นมาแล้วในเกมกับทางคริสตัลพาเลซเมื่อฤดูกาลก่อน ส่วนด้านเดวิด เด เคอานั้นกล่าวถึงจุดโทษจังหวะนี้มาว่าตอนแรกจะเห็นดีแคนไบรท์ถือบอลอยู่ก็คิดว่าไบรท์คนนี้จะยิงแต่หลังจากนั้นโนเบิลก็รับหน้าที่ยิงเองมันเป็นนาทีสุดท้ายของเกมนี้แล้วและก็เซฟมันไม่ได้มันเป็น3เกมที่สำคัญเป็นอย่างมากของทีมสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวในตอนนั้นคือเซฟให้จงได้และก็ช่วยทีมให้คว้า3แต้มให้จงได้เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมากถือเป็นการแก้ตัวกลับมาได้เร็วจากการบุกไปแพ้ยังสบอย 1-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในห้องแต่งตัวก็ได้บอกกันเอาไว้ว่าเกมนี้ต้องได้3แต้มเท่านั้นนะเป็นว่างานนี้ขอยังไงก็ไม่เคยได้สักทีนะฮะโชคดีที่ว่าทางลินการ์ดนั้นลงมาช่วยยิงในช่วงนาทีสุดท้ายไม่อย่างนั้นคงแย่เลยและอีกครั้งหนึ่งที่ทางดาบิด เด เคอารับได้ในช่วงจุดโทษนะฮะถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็แล้วกันในเกมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเล่ยินดีลินการ์ดหลังเจอช่วงยากลำบากอีกครั้ง โดยทางนักอมนะฮะโอเล่กนชานั้นกุนซือของทางแมนยูชื่นชมเจสซี่ลินการ์ดฮีโร่ในการพังประตูชัยในเกมชนะเวสต์แฮมหลังจากที่เจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมิดฟิลด์วัย 18 ปีรายนี้จ่ายบอลพลาดและก็ทำให้ทีมแพ้ยังสบอยเบิร์นในเกมเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนโดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะแฟนบอลที่ด่ากันยับเลย อย่างไรก็ตามลินการ์ดเนี่ยแก้ตัวว่าเป็นฮีโร่ในการลงมาสำรองในการพังประตูชัยของทีมแซงเอาชนะเวสต์แฮมไป 2-1 ในเกมฟุตบอลภารกิจณเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทางโซชาก็ชื่นชมลูกทีมที่สู้ผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้มาได้ ผมมีความสุขมากซะเหลือเกินนะฮะกับทางลินการ์ดโซชาคนนี้ก็ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ตแน่นอนว่าเขามีค่ำคืนที่ยากลำบากเมื่อคืนวันอังคารแต่เขาพลิกกลับมาและเขาทำงานอย่างหนักกันอีกครั้งเขาเป็นเด็กที่คิดบวกและก็มีประตูที่ดีผมมีความสุขกับเขาจริงๆเลยมันเป็นการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมจากทางเดมันยามาเตส การพลิกหาช่องให้ดีจากทางเจสซี่ลินการ์ดและก็จบสกอร์ได้ดีในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางนารุอมนั้นบอกว่าลินการ์ดกลับมาอีกครั้งและก็มาเจอช่วงที่ลำบากแบบนี้สามารถแก้สถานการณ์ได้และก็เป็นฮีโร่ให้กับทีมได้นัดเมื่อวานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับบาบรันย้ำย้ายไปผีเพราะต้องการความท้าทายอีกครั้ง โดยทางราฟาเอล วารานกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นออกมายืนยันอีกครั้งมาว่าการย้ายไปเล่นกับทางโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะตนเองนั้นต้องการหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพนี้กันอีกครั้งโดยได้รับชาวฝรั่งเศสตัดสินใจย้ายจากทางมาดริดไปร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมาโดยถือเป็นการย้ายออกจากทางลีกสเปนของแข้งรายนี้ที่เล่นมานานมากกว่า10 ปี โดยเขาได้บอกว่าผมต้องการมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นการส่วนตัวผมต้องการมองหาความท้าทายครั้งใหม่อีกครั้งรู้สึกถึงประสบการณ์ใหม่ๆอีกครั้งช่วงเวลาของผมในมาดริดนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความคาดหวังที่ถูกเอาวางไว้ผมคิดว่าตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่มันจะทำให้ผมออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตนเองมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะนี่เป็นกลุ่มที่เต็มไปด้วยนักเตะที่ดีทีมคนหนุ่มและก็มีแรงขับเคลื่อนมีจิตวิญญาณของความเป็นมิตรที่แท้จริงผมมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมทีมนี้ มีอารมณ์มากมายในการเปิดตัวเพราะผมได้รับการต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมมันอยู่ในความทรงจำของผมพอบ้าๆกว่านั้นช่วยผมให้หลอมรวมเข้ากับทีมโดยเฉพาะนิสัยตลกขบขันของเขา เขาเย้าแย่ผมตลอดเวลามันเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมหลายสิ่งกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีผมพูดอังกฤษได้บ้างแต่ผมต้องพัฒนาให้ได้มากกว่านี้นะผมเป็นว่างานนี้การที่ราฟาเอลวารานนั้นเลือกมานั้นเขาเลือกมาต้องการความท้าทายของจริงนะฮะไม่ได้ที่ต้องการจะมาเอาเงินซะมากกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เผยงูใหญ่สนใจดอนนี่แต่ติดปัญหาเรื่องการเงินนะ โดยอินเตอร์ริสต้านะผมสื่อท้องถิ่นรายงานมาว่าอินเตอร์มิลานทีมแชมป์อิตาลีสนใจดอนนี่ฟันเดอร์บิกกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแต่ก็ไม่สามารถเซ็นสัญญาร่วมทีมได้เนื่องจากติดปัญหาทางด้านการเงิน โดยแค่ 24 ปีรายนี้ลงเล่นไปเพียงแค่ 54 นาทีรวมทุกรายการในรายการนี้ ล่าสุดเขาคนนี้ก็อยู่บนม้านั่งสำรองไม่ถูกส่งลงสนามในเกมที่ทีมบุกชนะเวสต์แฮมไป 2-1 ในเกมฟุตบอลลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยที่ผ่านมาแข้งทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตลอดหลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักโดยเฉพาะในการช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับทางเอเวอร์ตันแล้วแต่ทางปีศาจแดงขวางทางในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขาย โดยจากการรายงานสื่อท้องถิ่นของเมืองมิลานได้เผยมาว่ากูใจนั้นให้ความสนใจในตัวของฟันเดอร์บิกแต่ว่าปัญหาทางการเงินของสโมสรทำให้ทีมไม่สามารถคว้าตัวผู้ร่วมทีมได้โดยฟันเดอร์บิกคนนี้ยังเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ 4 ปีแม้ว่าจะไม่ได้รับโอกาสมากมายนักแต่ทางนักอมนั้นยังยืนยันแล้วว่ามิดฟิลด์ดัชทำงานอย่างหนักและจะได้รับโอกาสอย่างแน่นอนในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะดอนนี่ฟันเดอร์บิกเริ่มจะหงอยแล้วเพราะว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยมีคุณค่ามากมายสักเท่าไหร่นักจะเล่นก็ไม่ได้เล่นนะฮะมีแต่นั่งสำรองอีกครั้ง และนี่ก็สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ